มาดูตัวอย่างที่ 5 ต่อกันค่ะ ยังเป็นการหารอยู่เนาะ y กำลัง3ลบ 36y ส่วน 12y กำลัง2บวก 2y ลบ30หารด้วย 4y กำลัง2ลบ 24y ส่วน 2y ลบ3ขั้นแรกที่ต้องทำคือเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ตัวตั้งอย่างเหมือนเดิม y กำลัง3ลบ 36y ส่วน 12y กำลัง2บวก 2y ลบ30เปลี่ยนหารเป็นคูณ คูณกับเศษเป็นส่วน เอาส่วนขึ้นมาก็เป็น 2y ลบ3ส่วนด้วย 4y กำลัง2ลบ 24y ต่อมา รวมเศษกับเศษเข้าด้วยกันเป็น y กำลัง3ลบ 36y คูณ 2y ลบ3ส่วนด้วย 12y กำลัง2บวก 2y ลบ30คูณ 4y กำลัง2ลบ 24y ตั้งชื่อมานิดนึงให้นี้เป็นก้อนที่1ก้อนที่2ไม่ต้องเนาะเพราะว่ามันแยกไม่ได้แล้วนี่ก้อนที่2และนี่ก้อนที่3โอเคดึงมันเลย ก้อนที่1ก้อนที่1คือ y กำลัง3ลบ 36y ก่อนอื่นเลยวิธีดึงขอโทษค่ะวิธีแยกตัวประกอบต้องดูก่อน มีตัวร่วมไหม ข้อนี้มีตัวร่วมคือ y งั้นดึง y ออกมาก่อน เป็น y คูณ y กำลังสองเนาะดึงออกมาจาก y ดึง y ออกมาจาก y กำลังสามเหลือ y กำลังสองลบ 36y ดึง y ออกไปเหลือ 36คุ้นไหมผลต่างกำลังสองก็เท่ากับ y คูณ y กำลังสองลบ6กำลังสองอย่างนี้ ทีนี้ y กำลังสองลบ6กำลังสองแยกได้อะไร ก็แยกได้เป็น y ตัวหน้าอย่างเหมือนเดิม y ลบ6หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง อันนี้ยังไม่ลืมเนาะ ผลต่างกำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแยกมาเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ได้ละก้อนที่หนึ่ง ดึงกลับมาเขียนเลยก็เป็น เท่ากับ y คูณ y ลบ6คูณ y บวก6ต่อมา 2y ลบ3ยังอยู่เหมือนเดิม 2y ลบ3ก้อนที่2 12y กำลังสองบวก 2y ลบ30ดึงมา ก้อนที่2 12y กำลังสองบวก 2y ลบ30ทีนี้เรามาดูทั้งก้อนสัมประสิทธิ์เป็นเลขคู่หมดเลย ให้งั้นเราดึง2มาก่อน เป็น2คูณกับ 12y กำลังสองหาร2ได้ 6y กำลังสองบวกกับ 2y หาร2เหลือ y ลบ10ข้อขา30หาร2เหลือ15ก็จะได้อย่างนี้ ต่อมาไอ้เจ้า 6y กำลังสองบวก y ลบ15แยกได้เป็นอะไร พิจารณา ดึงแยกมาเลย 6y กำลังสองบวก y ลบ15อันเนี้ยมันจะซับซ้อนนิดนึง เพราะว่า6อ่ะแยกได้หลายแบบ แยกได้2แบบคือ1กับ6หรือ2กับ3ถูกปะงั้นเราต้องลองทั้ง2แบบเลย เราต้องลองทั้ง2แบบเนาะ ลองอะไรก่อนดี พี่ลอง1กับ6ก่อนละกัน ก็เป็น y คูณกับ 6y ตัวหลัง15มี3กับ5หรือ1กับ15พี่ลอง3กับ5แล้วกัน1กับ15ดูเลขเยอะเนาะ ไม่น่าจะใช่ งั้นพี่ให้3อยู่ตรงนี้ ให้5อยู่ตรงนี้ได้ไหม3คูณ 6y ได้ 18y ละ y กับ 5y ก็เป็น 5y 18y ลบ 5y ลบยังไงก็ไม่ได้แค่ y เดียว งั้นไม่ใช่ เปลี่ยน5บ้างกับ3บ้าง5คูณ6 30y y คูณ 3y 3y เลขยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่ ไม่มีทางลบกันได้ y งั้นไม่ใช่ ลอง15กับ6โทษค่ะ15กับ1บ้าง15กับ1อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลย15คูณ6ได้ตั้ง90เปลี่ยน1อยู่ตรงนี้15อยู่ตรงนี้ ก็จะได้เป็น 6y คูณกับ 15y 15y ลบ 6y ยังไงยังไงก็ได้แค่ 9y จะลงไปถึง y เดียวก็ไม่ได้ งั้นไม่ใช่ละ งั้นเราต้องเปลี่ยนตัวหน้า นี่ไม่ใช่ ตัดไปทิ้งไป เป็น 2y กับ 3y แทน 2y กับ 3y อย่างนี้เนาะ คิดว่าเป็น3กับ5หรือ15กับ1พี่คิดว่าเป็น3กับ5งั้นพี่ใส่5ตรงนี้ได้ไหม3ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรพี่พูดไปแล้วนะ ถ้าใส่3ตรงเนี้ย ตรงนี้จะดึง3ออกมาได้ถูกป่ะ ถ้าดึง3ออกมาได้มันควรจะดึงได้ตั้งแต่ตอนแรก แต่ตอนแรกอ่ะมันดึงไม่ได้ งั้นตอนหลังยังไงก็ห้ามดึง งั้นเปลี่ยนเป็น5กับ3 3คูณ3 9 2คูณ5 10 10ลบ9ได้1เฮ้ย พอดีเลย งั้นแปลว่าอันนี้แหละใช่ งั้นเราเขียนสวยๆหน่อยละกัน ก็เป็น 2y กับ3แล้วก็ 3y แล้วก็5ทีนี้เครื่องหมาย ต้องคูณกันได้ลบและบวกกันได้บวกงั้นแปลว่าเป็นลบตัวและบวกตัวแล้วก็ตัวมากเป็นบวก3กับ10โทษค่ะ9กับ10อะไรมากกว่า10เนาะงั้น10ตรงเนี้ยเป็นบวกอันนี้เป็นลบ โอเคเราแยกได้แล้วเป็น 6y กำลัง2บวก y ลบ15แยกได้เป็น 2y ลบ3กับ 3y บวก5เขียนเข้าไปก็จะเป็น2คูณ 2y ลบ3กับ 3y บวก5นึงมาเขียนในแผ่นเดิมเลยอยู่ไหนละ ก็เป็น2คูณ 2y ลบ3คูณ 3y บวก5อย่างนี้ ท่านี้เหลือก้อนสุดท้ายก้อนที่3 4y กำลัง2ลบ 24y ก้อนที่3 4y กำลัง2ลบ 24y เท่ากับอะไร ดึงตัวร่วมของมันมีอะไร 4y ป่ะพี่ดึง 4y มันเลย ก็เป็น 4y กำลัง2หาร 4y เหลือ y 24y หาร 4y เหลือ6แค่นี้เอง 4y กับ y ลบ6เช็คซิคูณกระจายเข้าไป 4y คูณ y ก็เป็น 4y กำลัง2 4y คูณลบ6เป็นลบ 24y โอเคเหมือนกันเป๊ะได้งั้นดึงมาเลย ใกล้เสร็จละ เป็น 4y คูณ y ลบ6ถึงขั้นตอนเราต้องตัดละตอนนี้มีอะไรตัดได้บ้าง y ตัด y y ลบ6ข้างล่างมีไหมนี่ไงตัดได้ y บวก6ข้างล่างมีไหมไม่มีตัดไม่ได้ 2y ลบ3ข้างล่างมีไหมนี่ก็มี 2y ลบ3เหมือนกัน ตัดได้ อะไรอีก มีไหม y ลบ6ตัดได้ไหมไม่ได้งั้นเหลือแค่นี้ละเหลือ y ลบโทษค่ะ y บวก6ส่วนด้วย2คูณ 3y บวก5อย่าลืมยังมี4ตัวนี้อยู่คูณ4งั้นเรารวมให้อยู่ในรูปผลสำเร็จก็เป็น y บวก6คูณ8คูณ 3y บวก5อีกนิดเดียวเท่ากับ y บวก6ส่วน8คูณ 3y ได้ 24y บวก8คูณ5 40โอเคนี่คือคำตอบของข้อนี้ค่ะ
ขอพักเดี๋ยวนึงเนาะ